สอง สาม สี่ โอ้โห สุกแล้วครับทุกคน นี่ เฮ้ย หากะเฮ็ดแล้วใหม่ๆ ครับพี่น้องเอ้ย เฮ็ดเองแซ่บเอง <laughs> การห่อใบตองของเก้งน้อย ห่ออาจจะไม่สวย แต่ว่ารสชาตินี้คืออร่อยมากนะครับผม กลิ่น ยังบ่ได้เปิดห่อมานี่ก็กลิ่นแบบฟุ้งแล้วทุกคน กลิ่นหอมมากครับ หอมมาก หอมมาก เรามาแกะดูกันเลยครับ จะเป็นจั่งใด ห่อหมกอะไรเอ่ย มาดูกันครับ โอ้ย ควันไหมพี่น้อง โอ้ ตัวห่อหมกเครื่องในไก่นะครับ อันนี้ โอ้ย หอมครับ หอมจริง อยากให้ได้กินนำเด้ อุ้ย นี่ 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 ปาดโธ่ ปาดโธ่ นี่นะทุกคน หอมมาก หอมจริงๆ อ่ะ มาเตรียมตัวกินกันได้แล้ว เก้งน้อยก็บ่ไหวแล้ว หิวข้าวครับผม มาแซ่บๆ นำกันพี่น้อง กินครับ บาดนี้ เฮ็ดแล้วใหม่ๆ โอ้ย เหงื่อสัดออก เก้งน้อยก็ได้ ฮ้อนครับ หมกเครื่องในไก่ เฮ็ดเองแซ่บเองคือเก่า พ่อแม่พี่น้อง เอามาสู่พี่สู่น้องให้ได้เห็นให้ได้อยากนำกันนะครับผม โอ้ย นะ อื้อหือ ซดน้ำ โอ้ย มาแซ่บแท้นะพี่น้องเอ้ย สามหมกรวมกันได้ส่ำนี้ครับ อ่ะ แซ่บ เฮ็ดพอดีกินพอดีอิ่มครับ ไข่ โอ้ แซ่บ ไปลองเบิ่งเด้อพี่น้อง หอม หอมพวกผักสมุนไพร แล้วก็หอมใบตอง โอ้ สุดยอด อื้อหือ โอ้ย อันนี้คือแบบ ผมคิดอยากนะพี่น้อง คิดอยากกิน แล้วก็เลย โอ้ บ่ได้กินโดนแล้ว ก็เลยจัดเลย ขาดอยู่อย่างหนึ่งพี่น้อง หัวปลี ได้หัวปลีมาใส่นี่ โอ้ แซ่บจั่งซี้เลย กึ๋นอันนี้ ตับ หอมแล้วก็อร่อยมาก ไม่มีความคาวเลย คำใหญ่ๆ เพอร์เฟกต์ น้ำกะนัว ครั้งแรกก็ถือว่าประสบความสำเร็จแล้วครับพี่น้อง แซ่บ แซ่บ จ้ำน้ำนัวพี่น้อง โคตรสุด ซดน้ำนะ นี่ ใสๆ นี่แต่ว่าเข้มข้นมาก โห หรือว่าหิวข้าว <laughs> บ่แม่นหิวข้าวบ่พี่น้อง หากะเลิกงานพร้อมเนาะ แซ่บจนหลับตากินพี่น้องเอ้ย โอ้ย เหงื่อสั่นออกเนาะ แซ่บ เมนูเขาเบิดติ๊บอีกแล้วเมนูนี้ สุดท้ายแฟนสวยเลยพี่น้อง ไข่ โอ้ย <coughs> เบิดเอิดเติดพี่น้องเอ้ย ต้องใช้คำนี้เลย เหลือแต่ลายถ้วย บ้านเฮาก็ได้เนาะ เพิ่นว่ากัน อ่ะ เก้งน้อยก็ได้เมนูห่อหมกเครื่องในไก่นะครับ มาฝากพี่ตอนน้อง เมนูแซ่บๆ แนวคึดอยาก บ่ได้กินโดนนะครับผม พ่อแม่พี่น้อง อ่ะ เก้งน้อยก็บ่ว่าหยังหลายแล้ว สิได้ลาพี่ลาน้องไปแล้วเด้อครับผม คลิปหน้ามาว่ากันใหม่กับเมนูแซ่บๆ เมนูใดก็รอติดตามรอรับชมกันนะครับพ่อแม่พี่น้อง มื้อนี้ลาพี่ลาน้องไปเพียงส่ำนี้ก่อนครับผม สวัสดีครับ